สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเรียนรู้นะครับวิธีการเลือกข้อมูลนะครับ การเลือกเซลล์ ซึ่งเป็นพื้นฐานนะครับของการใช้งาน Excel แรกนะครับ ก็จะเป็นการเลือกข้อมูลทั้งหมดนะครับ หรือว่าทั้งแผ่นงานนะครับ ให้เราคลิกที่ ปุ่มนี้ครับ ปุ่มสามเหลี่ยมนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นการ เลือกข้อมูลทั้งหมดนะครับ ทั้งแผ่นงาน ต่อมาครับ จะเป็นการเลือกคอลัมน์นะครับ การเลือกคอลัมน์นะครับ ก็คลิกที่คอลัมน์นะครับ คลิก2คอลัมน์นะครับ เราจะใช้ ปุ่ม Ctrl นะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกคอลัมน์ที่เราต้องการเลือกนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นการใช้ปุ่ม Shift นะครับ ค้างไว้นะครับ ในการเลือกคอลัมน์นะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ ผมต้องการเลือกคอลัมน์ A และคอลัมน์ K นะครับ ผมเลือกคอลัมน์เริ่มต้นคือคอลัมน์ A หลังจากนั้นนะครับ กดปุ่ม Shift นะครับ บนคีย์บอร์ดค้างไว้ แล้วก็ คลิกที่คอลัมน์ K นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ เลือก คอลัมน์ที่เราต้องการนะครับ โดยใช้ ปุ่ม Shift นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเลือกแถวบ้างครับ นะครับ เราต้องการเลือกแถวนะครับ คลิกแถว ที่เราต้องการนะครับ กรณีที่เราต้องการเลือก มากกว่า1แถวนะครับ ก็ กดปุ่ม Ctrl นะครับ ค้างไว้แล้วก็คลิกเลือกแถวนะครับที่เราต้องการนะครับ กรณีที่เราต้องการเลือกแถวนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ โดยใช้ ปุ่ม Shift นะเข้ามาช่วยนะครับ ตัวอย่างเช่นผมจะเลือกแถวที่3นะครับ ไปจนกระทั่งแถวที่10นะครับ แถวที่3ไปจนกระทั่งแถวที่10นะครับ ให้เราเลือกแถวที่3นะครับ แล้วก็กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกเลือกแถวที่10นะครับ ก็จะเป็นการเลือกแถวนะครับ อย่างรวดเร็วโดยใช้ปุ่มชิปเข้ามาช่วยนะครับ ต่อมาครับ ก็จะเป็นการเลือกเฉพาะเซลล์นะครับ เราสามารถคลิกเลือกเซลล์ ได้ตามที่เราต้องการนะครับ โดยใช้เมาส์ นะครับ คลิกแล้วก็ ลากนะครับคลุมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกเซลล์ที่เราต้องการนะครับ คลิกนะครับแล้วก็ลากแล้วก็คลุมนะครับให้เป็นแถบสีเข้มๆนะครับอย่างนี้ กรณีที่เราต้องการ เลือกเฉพาะเซลล์ ที่เราต้องการนะครับ เราใช้ปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะครับ ตัวอย่างเช่นผมต้องการ เลือกเซลล์ A4 นะครับ แล้วก็ เซลล์ H5 นะครับ ผมเลือกเซลล์ A4 นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วก็คลิกที่เซลล์ H5 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลือกเซลล์นะครับที่เราต้องการ นะครับ โดย กดปุ่ม Ctrl นะครับค้างไว้นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับที่เราต้องการ เลือกเซลล์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคราวนี้นะครับเรามาใช้ ปุ่ม Shift เข้ามาช่วยนะครับ ปุ่ม Shift เข้ามาช่วย นะครับ ผม เลือกเซลล์ A3 นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็ มาเลือกที่เซลล์ K13 นะครับ กดปุ่ม Shift ค้างไว้ แล้วก็คลิกที่เซลล์ K13 นะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้ เป็นการ เลือกข้อมูลอย่างรวดเร็วนะครับ โดยใช้ ปุ่ม Shift เข้าช่วยนะครับ ต่อมานะครับก็จะมารู้การเลือกทั้งตารางนะครับ ตอนนี้ข้อมูลของผมนะครับ มีอยู่ ข้อมูลอยู่ 47 แถวด้วยกันนะครับ ในกรณีข้อมูลน้อยนะครับ อาจจะไม่มีปัญหานะครับ เราสามารถที่จะ คลิกลากคลุมนะครับ ข้อมูลทั้งหมดได้ แต่ในกรณีที่ข้อมูลมีปริมาณ มากนะครับ เราสามารถที่จะ ใช้นะครับ คีย์ลัดนั่นก็คือ Ctrl A นะครับ ในการเลือกข้อมูลทั้งตารางนะครับที่เราต้องการนะครับ ขั้นตอนก็คือให้เราคลิกเซลล์ใดเซลล์หนึ่งครับ หลังจากนั้นก็ กดปุ่ม Ctrl A นะครับ Ctrl A ผลลัพธ์ที่ได้ ก็จะ เลือกนะครับ ข้อมูล ที่เป็นตารางนะครับของเรานะครับ กรณีที่มีข้อมูล เยอะนะครับ เราก็สามารถที่จะ เลือกนะครับ โดยใช้เวลา นิดเดียวนะครับ ต่อมานะครับเราจะมาเรียนรู้การ กระโดดนะครับ หรือว่าการ ข้ามไปยังข้อมูลคอลัมน์สุดท้ายนะครับ ตัวอย่างการใช้งานนะครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่คอลัมน์ A นะครับ ผมต้องการ ข้ามนะครับไปยังคอลัมน์ K นะครับ เราจะต้อง กดปุ่ม Ctrl นะครับ และก็ลูกศร ไปทางขวานะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นการ ไปยังคอลัมน์สุดท้ายนะครับ กด Ctrl ลูกศรชี้ไปทางด้านซ้ายก็กลับไปที่เดิมนะครับ ชี้ไปทางด้านขวา ก็ ไปยังคอลัมน์สุดท้ายนะครับ ต้องกด Ctrl ค้างไว้นะครับ Ctrl แล้วก็บวกด้วย ปุ่มไปทางขวา ปุ่มไปทางซ้ายนะครับ กระโดดนะครับไปยังข้อมูลแถวสุดท้ายนะครับ กด Ctrl แล้วก็ลูกศรชี้ลงนะครับ ลองทดสอบดูนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกศรชี้ขึ้นก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ ลูกศรชี้ลงก็จะไปแถวสุดท้ายนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราคลิกลูกศรชี้ลงอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะไปยัง แถวสุดท้ายนะครับของ Excel นั่นก็คือแถวที่ล้านกว่านะครับ กดปุ่ม Ctrl แล้วก็ลูกศรชี้ขึ้นก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการเลือกข้อมูลตั้งแต่เซลล์แรก ไปยังเซลล์สุดท้ายนะครับ ผมต้องการเลือกข้อมูลชุดนี้นะครับ ต้องการเลือกข้อมูลคอลัมน์ A นะครับ แถวที่3นะครับ ต้องการเลือกข้อมูล เซลล์ที่3นะครับ ไปจนกระทั่งเซลล์สุดท้ายนะครับ ให้เราทำการ เลือกข้อมูลเริ่มต้นนะครับ เซลล์เริ่มต้นเซลล์แรกนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Ctrl แล้วก็ Shift นะครับ แล้วก็ลูกศรชี้ลง นะครับ Ctrl Shift แล้วก็ลูกศรชี้ลงนะครับ กดปุ่ม Ctrl Shift แล้วก็ลูกศรชี้ลงนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นการเลือก ข้อมูลตั้งแต่ เซลล์แรกนะครับ ไปยังเซลล์สุดท้ายที่เราต้องการนะครับ หรือแม้แต่เราสามารถที่จะกดปุ่มลูกศรไปทางด้านขวา นะครับเพื่อที่จะเลือกข้อมูลนะครับทั้งหมดได้นะครับ กดปุ่ม Ctrl Shift แล้วก็ ลูกศรชี้ไปด้านขวานะครับเพื่อได้ข้อมูลอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่ม Ctrl Shift แล้วก็ ลูกศรชี้ลงนะครับ แบบต่อเนื่องนะครับ ก็จะได้การเลือกข้อมูลนะครับ ตั้งแต่ แถวแรกนะครับ ไปจนกระทั่งแถวสุดท้ายนะครับ ตามที่เราต้องการ นะครับ ลองทดสอบดูนะครับ การเลือกข้อมูลมีความสำคัญมากนะครับ ในการใช้งาน Excel นะครับ ตั้งแต่การเลือกคอลัมน์ การเลือกแถว การเลือกเซลล์ เราใช้เทคนิคนะครับ เข้ามาช่วยโดยการใช้ปุ่ม Ctrl ปุ่ม Shift นะครับ ลองฝึกหัดกันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะคงมีประโยชน์นะครับ